ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรเล่า อริยสัจคือทุกขานิโรธ ธรรมที่ดับทุกข์ ความสำรอก ความดับโดยไม่มีเหลือ ความสละ ความสละคืน ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยในตัณหานั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานั้นนั่นแล เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียได้ในที่ไหน เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปได้ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียได้ในที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปได้ในที่นั่น ก็อะไรเล่า เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น การเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรู้รส การรู้สิ่งต้องกาย การรู้เรื่องในใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น สัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ความจำได้หมายรู้ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ความจงใจในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ความตรึกในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้น เมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ความตรองในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั่นเมื่อจะละเสีย ย่อมละเสียที่นั่น เมื่อจะดับไป ย่อมดับไปที่นั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าอริยสัจคือทุกขนิโรธ ธรรมเป็นที่ดับทุกข์